สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ได้ตำซั่วหมูยอเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ผักกับผักแกล้มมื้อนี้เฮาได้ผักลืมผัวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็มีมะเขือเปราะ มีหน่อไม้ต้มจ้ะ มาจ้า มาแซ่บด้วยกันจ้า มาค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บๆ นำกันจ้ะ เหนียวนุ่มเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่ง มาจ้ะ ขออนุญาตใส่มือเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ มือ มาจ้ะ ผักลืมผัวค่ะ มาจ้ะ แซ่บเนาะจ้ะ หยุมเส้นข้าวปุ้นเลยนะจ๊ะพี่น้องจ้า มาจ้ะ สิเอิ้นว่าเมนูประจำช่องก็ว่าได้เนาะจ้ะพี่น้องจ้า หมูยอจ้ะ มาจ้ะ แซ่บคักเลยจ้ะพี่น้องจ้า ผักลืมผัว ลูกสาวข้อยตื่นแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ้า จ๊ะเอ๋ ผักนะ ไหมคะ อ่ะ แม่เช็ดให้ เอาละค่ะลูก เผ็ดเหรอคะ
เอา
เอาไหมคะ นี่เหรอคะ
เอา
เอานี่เหรอคะ
ไม่
เอาหน่อไม้เหรอ แป๊บหนึ่ง
เอามา
เดี๋ยวแม่เอาให้
ไอ
เอานี้เหรอคะ
ไม่
เอานี้เหรอ
เอา
โอ้ อุ๊ย นั่น ตีหัวแม่ เอาหรือไม่เอา มันพังแล้วไง มันพังแล้ว มันพังแล้วค่ะ แม่ขอกินต่อก่อนนะ
อันนี้
อร่อยคะ
อันนี้ อันนี้
ค่ะ เดี๋ยวแม่เอาให้ หน่อไม้ต้มจ้ะพี่น้องจ้ะ หน่องามๆ เนาะจ้ะ อ่ะ ลูกสาวมักกินผักเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
อร่อย
อร่อย เก่งมาก อร่อย
อันนี้
อร่อยมากเลยค่ะ มาจ้ะพี่น้องจ้ะ
แม่ แม่
แซ่บค่ะ ผักลืมผัวกินกับป่นก็แซ่บเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ เอามาแกมกับตำหมูยอนี่ก็แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ มาจ้ะ แซ่บมาก เอาละค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะพี่น้องจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนำเด้อจ้ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
เอ็ม